สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ก็ไม่ได้เข้ามาทางช่องก็ สองวันแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามานะครับ ก็จะเอาสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนี้มาให้ลุ้นมาให้ชม หรือว่าเอามาเป็นแนวทางกันนะครับ ก็ ไม่ได้เข้ามาสองวันก็ มีธุระไปโน่นไปนี่ก็เลยไม่ได้อัดคลิปไว้ ให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้ก็ได้เข้ามานะครับ ก็จะเอาสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนี้นะครับ มาให้ลุ้นมาให้ชม มาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ได้แค่ตัวเดียวนะครับ สถิติเขาทั้งหมดทั้งมวลก็ เจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับ นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ สายวิ่งก็ ถ้าวิ่งก็ติดบนไว้ด้วยนะครับเผื่อ ไม่มาล่างก็อาจจะมาบน ไม่มาบนก็อาจจะมาล่างนะครับ แต่สูตรทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นสูตรวิ่งล่างนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เข้ามาหกงวดนะครับ ก็ ก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ มามาดูสถิติเขาครับเป็นงวดแรกนะครับ ว่างวดแรกนี่ ได้ตัวไหนกันนะครับ ได้เด่นก็คือได้เลขสามนะครับ ตามสูตรนะครับ คิดคำนวณแล้วนะครับ ได้เลขสามตัวเดียวนะครับ ก็ผลลัพธ์สองตัว ก็ออกสอง สามนะครับ สูตรนี้เริ่มเข้านะครับ ที่ผลลัพธ์สองตัวล่างบานออกอยู่ที่สอง สามนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลขสามนะครับ ก็ ผ่านเป็นงวดแรกนะครับท่านผู้ชมครับ มาผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา ก็ได้เลขห้าตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ห้าตัวเดียวก็ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้าหนึ่งนะครับ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับ มาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยได้นะครับ ไม่ปักหลัก จะมา หลักสิบหรือว่าจะมาหลักหน่วยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็สามารถมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ ก็เลขห้าก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ งวดนี้นะครับก็ถือว่า ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ ครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ตามสูตรก็ได้แค่เลขห้าตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม ได้เลขห้าก็ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับ ก็เลขห้าก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สามนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้แค่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้าสี่นะครับ งวดนี้หลุดนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ห้าสี่ ไม่มีเลขเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็ตามสูตรก็ได้เลขเจ็ดนะครับ ก็พลาดไปนะครับ งวดนี้นะครับ ก็มาตามกันต่อครับ ตามกันงวดถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้เลขสามตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม ได้สามก็ผลก็ออกอยู่ที่สามสองนะครับ เลขสามก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ ที่เดินเข้ามานะครับครับ เข้าอยู่ที่เลขสามนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาตามสูตรก็ได้เลขสามเหมือนกันครับ งวดนี้นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สามหกนะครับ เลขสามก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ห้านะครับท่านผู้ชม ถือว่าผ่านนะครับ งวดนี้นะครับ เข้าอยู่ที่เลขสามนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้อยู่ที่เลขห้านะครับ งวดนี้นะครับ ตัวเด่นได้เลขห้า ผลลัพธ์สองตัวงวดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็ออกอยู่ที่แปดห้านะครับ เลขห้าก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดที่หกนะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เจ็ดงวดนะครับ ก็พลาดไปงวดหนึ่งนะครับ พลาดไปงวดที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ห้าสี่นะครับ ตามสูตรก็ได้เลขเจ็ดนะครับ ก็พลาดไปนะครับ หลังจากนั้นก็เดินหน้าเข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับ สามงวด แล้วงวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ แล้วงวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ก็มาติดตามลุ้นกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับคำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดท่านผู้ชม สูตรนี้ก็เหมือนกันครับ เดินเข้ามาอยู่ดีๆสามงวด แล้วงวดที่สี่ก็หลุดไปนะครับนะครับสี่ก็หลุดไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เดินเข้ามาต่อนะครับ มาสามงวดรวดนะครับ แล้วงวดนี้ก็จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ มา มาลุ้นเลยเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ มา ใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็ใช้สองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างงวดที่ผ่านมาออกอะไรนะครับ แปดห้านะครับ แล้วก็ใช้ ท้าย เลขท้ายนะครับสามตัวนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ อันนี้เลขหน้า นะครับเลขหน้าสามตัวนะครับ อันนี้เลขท้ายสามตัวนะครับ ก็ใช้ สี่เจ็ดสี่นี้นะครับ ท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างก็ออกอะไรนะครับแปดห้านะครับ แล้วก็สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งก็ สี่ เจ็ดแล้วก็สี่นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้พี่น้องกันได้ชมได้เห็นกันนะครับว่า จะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ก็ใช้สิบล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็หน่วยนะครับ ท้ายครั้งที่หนึ่งก็บวกกันสี่ครั้งนะครับ แล้วก็บวกเก้าคงที่ทุกครั้งนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้เลขห้าตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับ ผลก็ออกอยู่ที่ แปดห้าก็มาเข้าอยู่ที่เลขห้านี่ครับ ครับ เดี๋ยวงวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันพี่น้อง มามาบวกมาคิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ได้สองแปดสิบหกใช้เลขหกมาวางไว้นะครับ อันนี้สามสี่สิบสองนะครับก็ใช้เลขสองมาวางไว้นะครับ มา พร้อมกันเลยครับบวกตัวเลขหรือว่าคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ หกบวกสองได้แปดนะครับแปดบวกเก้า หกบวกสองได้แปด แปดบวกเก้า แปดบวกเก้าก็จะได้สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดงวดนี้ก็ได้เด่นแค่เลขเจ็ดนะครับก็เอาหลักหน่วยมานะครับก็คือเลขเจ็ดนะครับมามาทวนอีกรอบหนึ่งครับ สองแปดสิบหกก็วางเลขหกไว้นะครับ อันนี้สามสี่สิบสอง อืมสี่สี่สิบหกพี่น้องอืมผมว่าแล้ว สี่สี่สิบหกนะครับบวกกันสี่ครั้งสี่สี่สิบหก ก็ใช้เลขหกมาวางไว้นะครับครับ ถ้าไม่ทวนก็พลาดไปอีกนะเนี่ยครับ สองแปดสิบหกก็วางเลขหกไว้นี่สี่สี่สิบหกนะครับก็วางเลขหกไว้นะครับ นี่ก็สองหกสิบสองนะครับ สองหกสิบสองก็เอาเด่นเลขสองมานะครับสองบวกเก้าคงที่ก็ได้สิบเอ็ดนะครับอืมถูกต้องแล้วนะครับ สิบเอ็ดก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขหนึ่งนะครับงวดนี้ได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม อ่าได้เลขหนึ่งตัวเดียวงวดนี้นะครับ อ่าถ้ามาแล้วก็จะมาคู่ตัวไหนกันนะครับได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ อ้าวเออผม วางหมึกอะไรเนาะนี่ ได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับก็พลาดไปงวดนี้นะครับงวดที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ห้าสี่นะครับหลังจากนั้นก็เดินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสามงวดรวดแล้วงวดนี้ได้เด่นเลขหนึ่งนะครับจะมาหรือเปล่านะครับ จะมาอีกหรือเปล่านะครับ นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เจ็ดงวดพลาดไปงวดหนึ่งที่ผ่านมานะครับแล้วงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่แปดนะครับได้เลขหนึ่งตัวเดียวจะมาหรือเปล่านะครับจะเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้ามาแล้วก็จะมาคู่ตัวไหนกันนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับท่านไหนได้แชร์ออกไปให้พี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็น ได้ขยาย ให้ผู้ชมที่มาติดตามช่องนี้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้แชร์ออกไปนะครับก็ได้เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับเด่นนะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามายังไม่ ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อสร้าง กำลังใจให้กันและกันนะครับเพื่อจะได้ มีคลิปใหม่ๆออกมาให้เป็นแนวทางกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านไหนได้กดติดตามก็ รออยู่ที่บ้านเลยครับผมออกคลิปเมื่อไหร่ก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันเลยนะครับก็จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเหมือนงวดนี้ก็ได้หนึ่งตัวเดียวนะครับท่านไหนที่ได้กดติดตามไว้ให้ก็ ก็ที่ผม ลงคลิปก็จะได้เสิร์ฟไปหาที่บ้านเลยนะครับก็จะได้ชมเปิด ดูอยู่ที่บ้านเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ได้เด่นแค่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจพี่น้องนะครับที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ